สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนุชประวี ภัครวัฒน์อังกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านราหุน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ในการขับเคลื่อนคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center นั้น ในฐานะผู้บริหารโรงเรียนบ้านราหุน ดิฉันมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ยุคดิจิทัล ด้วยวิสัยทัศน์ เสริมพลังครู พัฒนาศิษย์ยกระดับการศึกษา มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับการจัดการเรียนรู้ ผ่านแพลตฟอร์ม การเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งสามารถเรียนรู้ได้ทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ และก็เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ด้วยรูปแบบ DISC Model เชิญติดตามชมค่ะ D Development พัฒนาครูสู่ผู้เชี่ยวชาญดิจิทัล ส่งเสริมให้ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ OBEC Content Center มองถึงความสำคัญและประโยชน์ที่เกิดกับนักเรียนและคุณภาพการศึกษา จัดอบรมเชิงรุกให้กับครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ OBEC Content Center ฝึกฝนการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ออกแบบสื่อการสอนดิจิทัล บูรณาการเทคโนโลยีในชั้นเรียนให้เกิดประโยชน์ ส่งเสริมสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดเวทีให้ครูแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แบ่งปันการจัดแนวทางการใช้งานพัฒนาสื่อการสอนร่วมกัน สร้างชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ส่งเสริมการนำเสนอผลงาน สนับสนุนหรือนำเสนอผลงาน การใช้ OBEC Content Center จัดประกวดหรือมอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ E Empower เสริมพลังนักเรียนสู่พลเมืองดิจิทัล บูรณาการ OBEC Content Center เข้ากับแผนการจัดการเรียนการสอน ออกแบบกิจกรรมเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นการลงมือปฏิบัติ กระตุ้นให้เกิดการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา ทำงานร่วมกันและก็ทำงานเป็นทีม ส่งเสริมให้ครูนักเรียนได้เข้าถึงสื่อการสอนดิจิทัล จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนรู้ดิจิทัล รองรับการเข้าถึง OBEC Content Center ทั้งในโรงเรียนและที่บ้าน พัฒนาทักษะดิจิทัล สอนให้นักเรียนรู้จักใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย สร้างสรรค์ มีจริยธรรม รับผิดชอบต่อสังคม รู้จักภัยของเทคโนโลยีดิจิทัล E Enrichment ยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐาน มีการกำกับติดตาม ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลการใช้งาน OBEC Content Center นำไปพัฒนาปรับปรุงให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมใช้ ร่วมพัฒนา พัฒนาสื่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ OBEC Content Center P Presentation นำเสนอผลงานสู่สาธารณะเผยแพร่ผลงานการใช้ OBEC Content Center ในการสร้างสื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูผู้ปกครองชุมชน ได้มีส่วนร่วมชื่นชมผลงาน ในการขับเคลื่อน OBEC Content Center สู่ความสำเร็จ ช่วยให้ครูนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนได้ง่ายขึ้น ในการได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ประโยชน์สำหรับครู เข้าถึงสื่อการสอนที่หลากหลาย OBEC Content Center รวบรวมสื่อการสอนรูปแบบต่างๆ ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูสามารถค้นหาดาวน์โหลดนำไปประกอบการจัดการเรียนการสอนได้อย่างสะดวก ประหยัดเวลาและทรัพยากร ครูไม่จำเป็นต้องออกแบบสื่อการสอนเองทั้งหมด สามารถประหยัดเวลาทรัพยากรนำไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นๆ เพิ่มเติม เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอน สื่อการสอนใน OBEC Content Center ผ่านการออกแบบจากผู้เชี่ยวชาญ มีคุณภาพสูง ช่วยดึงดูดความสนใจ กระตุ้นให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมนวัตกรรมการสอนครู สามารถนำสื่อดิจิทัล OBEC Content Center ไปประกอบใช้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตอบโจทย์ความสนใจ ความถนัดของนักเรียนแต่ละบุคคล เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่ไม่มีขีดจำกัด นักเรียนสามารถเข้าถึงสื่อการสอนใน OBEC Content Center ได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ช่วยให้นักเรียนรู้เพิ่มเติมทบทวนบทเรียน เตรียมตัวสอน สอบได้ด้วยตนเอง เรียนรู้ด้วยตนเอง สื่อการสอนใน OBEC Content Center ออกแบบให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง เข้าใจเนื้อหาได้ง่าย พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา ส่งเสริม ทักษะดิจิทัล นักเรียนคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยี เรียนรู้ค้นหาข้อมูลใช้งานสื่อดิจิทัล ได้อย่างเหมาะสม ทักษะเหล่านี้จำเป็นต้องการศึกษาต่อประกอบอาชีพในอนาคตได้ สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ สื่อการสอนดิจิทัล มีความน่าสนใจดึงดูดความสนใจ นักเรียนสนุกกับการเรียนรู้ ส่งผลดีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ประโยชน์ที่ได้รับ ครูมีสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย ลดขั้นตอนในการทำงาน มีความทันสมัย นักเรียนมีผลการเรียนทางการเรียนสูงขึ้น นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีได้หลากหลาย จากการนำสื่อเทคโนโลยีดิจิตอล OBEC Content Center มาใช้ ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากในการจัดการเรียนรู้ในยุคปัจจุบัน และส่งผลดีต่อการจัดการเรียนการสอน จึงขอเชิญชวนผู้บริหาร คณะครู ทุกท่านได้นำและส่งเสริมสื่อเทคโนโลยีดิจิตอล OBEC Content Center มาใช้กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ